สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะน้องเซตเตอร์เดินด่วนศรีสะเกษ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บงานครับ นี่ลายต่อไปก็ ผมกด control มือครับ รั่วครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยน O-ring นะ เปลี่ยนทั้งปุ่มเลย ปุ่มหนึ่งก็หกร้อยกว่าบาทครับ นี่นะ ปกติเขาก็จะเปลี่ยนแค่ O-ring ครับ แต่ผมเปลี่ยน ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองครับ <laughs> รั่วผมก็เปลี่ยนอย่างเดียวครับ ไม่สนใจ ของใหม่ย่อมดีกว่า รื้อออกมาครับ เตรียมทำความสะอาดภายในเช็ดแว็ก ข้างบนก็รื้อออกครับ เช็ครั่วซึม ตรง O-ring ฝาครอบ spool แล้วก็ O-ring ชุดเกียร์ปั๊มก็ เปลี่ยนละ เหลือแล้วเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อดำก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ข้างหนึ่ง <coughs> นี่ก็เก็บสีตูด โดยช่างผู้ทำงานงาน ตูดลายไปหน่อยครับตอนนี้ พอดีช่างสีว่างครับ ก็เลยไม่ ให้แกทำให้ แต่เกิดช่างไม่ว่างก็ปกติทุกคันมาก็ไม่ได้เก็บนะ แต่อันนี้ ช่างว่างครับ ก็เลยอ่ะ จั่วเหมาะกับรถจอดพอดี มันจะได้ดูดีดูดีขึ้นมาหน่อย ของเดิมก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่มากครับ แต่ว่า ช่างอยากลองครับ ก็เลยจัดให้ ช่วงลงช่วงยางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ช่วงล่าง โซเซอร์ก็ยังดี ออเลอร์ก็เตรียมเปลี่ยนครับ ประมาณ สามสี่ ลูก ชุดวันนี้ก็เปลี่ยนชุด O-ring เกียร์ปั๊ม สองตัว เอาทำไมกล้องไม่โฟกัส อ่ะ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างในตัว ดูครับ ปั๊มสวยไหม ติชมได้ครับ ปั๊มนี่สวยนะ คันนี้ ปั๊มแพรสวย นี่ก็ อ่ะ แห้งๆเลยนะครับ หลักจงหลักจอยก็มีเก็บโอลิงตาม พวกชุดฝาครอบสปูลครับ นิดหน่อยส่วนเครื่องก็ ยังแจ๋วครับ ที่รื้อออกแบบนี้เพราะว่าจะได้ล้างง่ายๆครับจะได้ล้างได้สะอาดสะอาดนะ บุมอาร์มคันนี้ไม่มีปะนะครับบุมอาร์มสวย ปุงกีก็เป็นปุงกีใหญ่นะครับเป็นปุงกีเม็ดยี่ปุงกีมาร์กเอก นี่ครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับภาษีไม่ขาดกันเนี่ย ใช้เงินดาวอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาท แล้วก็ พี่สุดหล่อเรา ราวไฟข้างบนเดี๋ยวผมจะจัดใหม่ครับ ยังไม่ยังยังไม่ได้ส่งนะ เดี๋ยวจัดไฟชิดเข้าแล้วก็ใส่มิชลินไปอีกสี่ตัวแล้วก็ทำป้าย เดี๋ยวให้รีวิวสีหางกัน <laughs> เพื่อนๆหลายคนอยากดูครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ สีที่เหลือที่ซื้อมาพ่นแมคโคร มันเหลือ <laughs> ก็เลยจับพ่นเลย <laughs> ทีแรกคิดว่าจะคิดกันอยู่นานครับว่าจะเอาสีอะไรสีอะไรเดินเข้าไปในห้องเก็บของเจอ สีกระป๋อง เลยจัดการเลย นี่ รู้เรื่องเลยครับ เป็นไง ได้การไหม เดี๋ยวเหลือติดแผ่นสะท้อนแสงครับ ตัวนี้มันดูโล้นๆไปหน่อย นี่อยู่ก็ไม่ได้เนียนมากเท่าไหร่ครับไม่เพราะไม่ได้โป๊นะเอาเหล็กตามเนื้อเหล็กไปเลย นี่ก็บุ้งกีสโลปครับ ปากบนก็อยู่ประมาณสองเมตรหกสิบเอ้ย โอ้ยสองเมตรหกสิบครับปากบน ปีกบน ปากล่างก็แปดสิบครับ สำหรับบุ้งกีสโลปของเรา อืม แล้วก็เปลี่ยนปุ่ม โอ้เหม็นสี เอ็น อี อัพ เอ็น อี นี่ก็โซลินอยก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย อืม รถตอนนี้ไม่โหลดแล้วนะครับทำงานพิ้วแล้ว จะเปลี่ยนชุดขาเล็กล้างโซลินอยแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะชี้ตัวที่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ หมดตังค์เท่าไหร่ เสียอย่างหนึ่งครับเปลี่ยนสองเสียอย่างเปลี่ยนสองครับเปลี่ยนทีละคู่เลยแม่ทำยังกับเป็นเศรษฐีครับ นี่ครับโซลินอยปั๊ม อ่า ลูกนี้เสียครับ โซลินอยลูกนี้เสีย ก็เปลี่ยนคู่เลยครับ ตัวนี้ก็ตัวละหกพันครับ สองตัวหมื่นสอง แล้วก็เซ็นเซอร์ high pressure ครับ นี่ก็เปลี่ยนคู่อีกครับ ตัวนี้ตัวละห้าพันครับห้าพันกว่าบาท ห้าพันห้ามั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ก็หมื่นพันครับ สองหมื่นกว่าครับ เดินตัวปิวเลยทีเดียวครับ นี่ขนาดแค่อะไรสี่ตัวนะครับ ยังไม่รวมอย่างอื่นนะ คันนี้ก็ผมเก็บไปราวๆขนาดรถแบบพร้อมๆใช้นะครับ น่าจะเหยียบแสนได้แล้วครับ ที่แต่รถรถแต่ละคันที่เข้ามาครับ ผมตั้งงบเก็บไว้เลยครับคันละแสนคันละแสนนะ สำหรับคนที่ใช้รถแบบ เลี่ยมๆเนียบๆเขาน่าจะรู้ดีครับว่าในการเก็บรถเนี่ย เงินแสนนี่ โอ้แป๊บเดียวครับ <laughs> แต่ถ้าเก็บเอาพอใช้นะครับ ตามที่ มันมาตั้งแต่ที่แรก มันก็ ใช้ได้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย มันก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ มันไม่ใช่สไตล์ของผมครับ ในการเก็บรถ ของผมต้องได้เต็มครับ ต้องเก็บเต็มอย่างเดียวครับ คือสไตล์ผมตามสโลแกนของผมนะครับ รถออกจากผมก็คือ ต้องพร้อมใช้งานครับ เติมน้ำมันใช้งานได้เลย ไม่ใช่รถเอาไปซ่อม รถออกจากผมคือรถพร้อมใช้ครับ ไม่ใช่รถพร้อมซ่อม พอรถรถพร้อมซ่อมก็คือ ไม่น่าจะออกจากที่ผมครับ นี่ช่างสีก็พ่นพื้นเสร็จแล้วครับ โป๊แล้วก็ พ่นพื้นรอบสุดท้าย เช็คเก็บรอย แล้วก็พวกนี้พ่นสีจริงครับ ก็ว่าจะทำแค่ตูดก่อนนะครับ เพราะว่าใช้ล่างว่าจะทำด้วยนะ แต่ว่าไม่น่าจะทันครับ เพราะว่างานเร่งอีกแล้ว หน้างานโทรมาตามอีกแล้วครับ สงสัยจะ ไม่ทัน ให้ดูบูมอาร์มครับ หมดเงินแสนจริงๆนะครับทำรถเนี่ย แล้วก็เหลือเก็บใบที่หักครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงกรุงเทพนะ แต่ถ้าลงกรุงเทพก็ จะได้ซื้อใบมาครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงครับ ติดเทศกาล แล้วก็ผมต้องทำอยู่แล้วครับ ไม่ทำไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องทำ เก็บเช็คให้ได้เต็มร้อย ให้ให้กลายเป็นรถพร้อมใช้งานที่สุดครับ รถเก่าแต่เราซ่อมถึงแล้วก็ใช้งานยาวๆ แล้วก็ผมจะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งครับ รอวันจันทร์ผมจะถอดหัวฉีดครับ ไปเช็ค ไม่ได้เสียนะครับ แค่ถอดไปล้าง เราต้องถอดหัวฉีดไปเช็คไปล้างออก อ่า เช็คดูว่า มีจุดบกพร่องไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือปกติหมดครับ แต่ว่าความสบายใจของเราเราต้องเช็ค ไม่งั้นก็ทำงานไปก็ระแวงไปครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เช็ค ส่วนหม้อนงหม้อน้ำไฮดรอลิกผมก็จัดการเอาหมดแล้วนะครับ ตัวนั้นไม่มีปัญหาใดๆแล้ว ไปกรุงเทพรอบนี้ผมก็น่าจะได้เอาไฮดรอลิกลงมาอีกครับ สต็อกไว้สักสิบถัง สต็อกเผื่อไว้ครับ เพราะว่าของแถวบ้าน ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้ยี่ห้ออื่นนะ จะใช้แต่ปิโตรนัสกับอ่าบางจากเบอร์หกแปด ตัวถังเขียว จะใช้อยู่ประมาณสองยี่ห้อนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ